สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็กลับมากันกับ ABA นะครับผมแล้วก็จากคราวที่แล้วเราเล่นเอ่อ อาสตากับกัตไปนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเอ่อเทปนี้นะครับผมผมอัดก่อนที่จะเล่นอาสตากับกัตนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนสะสมผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็ ผมอาจจะทำคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไอ อาสตากับกัตเนี่ยได้ดูแน่นอนนะครับผมแล้วก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปหลังจากที่ลง อาสตากับกัตไปแล้วนะครับผมคือนักนักดาบนักดาบใหญ่ทั้งคู่อะนะครับผม นะฮะ โอเคถามว่ามันคลิปนี้มาทำอะไรก็ผมอยากจะ ให้คุณผู้ชมได้ดูตัวละครตัวนี้นะ มังกี้ดีลูฟี่เนี่ยแหละนะครับผมเพราะว่า อย่างที่คุณผู้ชมรู้กันอะเพราะว่า ตัวละครพื้นๆเนี่ยแหละตัวละครพื้นฐานเนี่ยแหละมีท่าที่อันตรายนะครับผมเพราะว่า หลังจากที่ผมเล่นไปหลายหลายรอบเนี่ย ผมรู้สึกว่าสำหรับลูฟี่เกียร์สองเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีท่าที่รู้สึกว่า มันมีความ โอ พี ของมันอยู่ในตัวมันนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าท่ามันอ่ะมันไม่ได้ธรรมดาสำหรับไอ้ skill แปลงร่างของลูฟี่ร่างแรกเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่ละครที่รู้สึกว่าผมว่ามัน มันดูธรรมดาดูมันดูมันจืดๆนะแล้วก็ ไม่คิดว่าถ้าแปลงร่างมันจะทำให้การโจมตีทีเดียวตายได้นะครับผมแล้วคือตัวเราก็ตายไปด้วยอย่างกรนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็เสีย เงินในเกมซื้อประมาณพันหนึ่งไม่เกินนะครับผมประมาณพันไม่เกินพันกว่านะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปนำเสนอสำหรับลูฟี่ก่อนกันแล้วกันนะผมว่าตัวละครเป็นยังไงบ้างนะฮะ <coughs> ก็มันเป็นตัวละครพื้นฐานนะคุณผู้ชมมันเป็นตัวละครพื้นฐานสำหรับ สำหรับคนที่แบบ เริ่มเล่นอะนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวตัวลูฟี่เป็นตัวเริ่มเล่นฟรีนะครับผมสามารถที่จะ เอ่อใช้เล่นได้เลยไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ เนี่ย skill เตะต่อยของมันนะครับผมแล้วก็ skill แรกเป็น Gatling ฮะ <coughs> ซึ่งผมบอกว่า Gatling ธรรมดาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการ stun ได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวละคร tier สูงขนาดไหนก็ตามนะครับผม แล้วก็ skill สองบาซูก้าครับ ซึ่งผมว่าแม่งมันแรงกว่าตัวละครที่มันใช้พวก skill ทั่วไปอย่างพวกอาคาอินุหรืออะไรพวกนี้นะเพราะว่าส่วนมากมันจะลบแค่ประมาณยี่สิบสี่นะฮะแต่ของลูฟี่นี่มันลบสามสิบเลยนะ นะฮะแล้วก็ skill สามครับ rocket ฮะ ไอ้ skill rocket นี่เป็น skill แบบล็อกอัตโนมัติเลยนะ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ไกลประมาณไหนเนี่ยมันจะสามารถจับแล้วก็พุ่งชนได้เลยนะครับผม และ skill สี่ฮะเป็น เอ่อ pistol นะครับผมเป็นเป็นหมัดปืนนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า skill พื้นพื้นอะ skill พื้นพื้นแต่มันไม่ไม่ธรรมดานะสำหรับลูฟี่ ร่างแรกนะครับผม โอเค <coughs> ก็ เดี๋ยวมาแปลงร่างเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค skill แปลงร่างนะครับ มันก็จะเหมือนกับลูฟี่ร่างสองปีเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าพลังโจมตีแม่งแรงแบบแรงใช้ได้เลยนะครับผม เจ็ตบาซูก้าครับ รู้สึกว่าเจ็ตบาซูก้าเนี่ยมันจะเวลามันเวลามันง้างเนี่ยมันจะเหมือนมีการ warp ไปโจมตีได้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะฮะ แล้วก็ skill สามครับ Jet Pistol ครับ ผมรู้สึกว่า Jet Pistol แม่งจะแรงจะแรงกว่าลูฟี่ร่างสองปีมากๆนะครับผม โอเค ส่วนท่าสุดท้ายเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะ ท่าสุดท้ายนี่แหละคือประเด็นที่ผมมาอัดให้คุณผู้ชมดูนี่แหละ เนี่ยดูนะสำหรับเจ็ตบาซูก้านะฮะ นี่เห็นไหมมันจะเหมือน มันจะ dash เข้าไปหาศัตรูอะนะครับผม โอเคสำหรับ skill สี่ฮะ เกียร์สามนะครับผม ดูครับว่ามันจะแรงขนาดไหน เนี่ยฮะประเด็น คือเกียร์สามมันอะมันให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นไซตามะครับผม คือแบบ หมัดเดียว แต่ของลูฟี่เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่คือเป็นหมัดยักษ์นะครับผมหมัดยักษ์แล้วก็ โจมตีทุกอย่างแบบ พังพินาศสันตโลไปหมดเลยอะนะครับผมแล้วก็คือตัวละครที่อยู่ในระยะหมัดของเกียร์สามเนี่ยคือ ตาย ตายแบบ ไม่ต้องสืบเลยครับผมคือแบบ one one hit kill อะนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าคนที่โดนรัศมีของเกียร์สามลูฟี่เนี่ย คือถ้าโดนในระยะที่มัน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 ไกลมากๆเนี่ยเลือดอาจจะลดแบบไม่ถึงขั้นตายแต่ก็วิกฤตล่อแร่นะครับผมแต่ว่า ใครที่โดนระยะประชิดของลูฟี่เนี่ยมันก็จะแบบ ตายในทันทีนะครับผมแล้วก็โดนอยู่ในระยะหมัดก็คือโดน damage กันทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองตัวละครของกรกันนะฮะ คือตัวละครที่แบบดูพื้นๆอ่ะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบ คือตัวละครพื้นๆที่แบบดูดูไม่น่ามีอะไรแต่ว่าแม่งก็แบบทำให้น่ากลัวได้นะครับผม โอเค skill แรกของกรนะครับเป็นล็อกนะครับผมหรือหมัดเป่ายิงฉุบคอนนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้คู่ combo จะดีที่สุดนะครับผม เอ้ยใช่ป่าวะเออถูกแล้ว นะครับ ไอ้ไอ้ที่นี่มันเป็นตัวละครสายบล็อกนี่ว่ะ เออมา เดี๋ยวลอง skill สองก่อนนะฮะ skill สองเป็นเอ่อ เอ่อ skill สองน่าจะเป็น skill ล็อกนะครับผม เป็นเหมือน skill ที่แบบ ใช้คันเบ็ดในการ dash เข้าไปหาศัตรูนะครับใช้ในการหนีก็ได้ใช้ในการจับศัตรูก็ได้นะฮะ skill แรกครับค้อนฮะ นี่เห็นไหม แรงใช้ได้นะครับผม แล้วก็ skill สามฮะ scissor ครับเป็น skill กรรไกร เอ้ยไม่ใช่กดผิดอันนี้เมื่อกี้มันเป็น skill กระดาษนะครับผม นี่เห็นไหม skill scissor จะเป็นเหมือนกรรไกรหรือเป็นดาบเป็นดาบแบบประชิดนะครับผมซึ่งใช้คู่ combo ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ skill ค้อนนะครับแล้วก็ skill ที่สี่ฮะกระดาษนะครับ skill กระดาษเนี่ยมันจะมีระยะการการยิงของมันอยู่นะฮะ นะฮะ คือมันสามารถยิงทะลุศัตรูได้ด้วยนะแล้วก็ คือเวลาเวลาเราเล่นจริงอะศัตรูมันคงไม่ยิงโง่ๆให้เรา โจมตีแบบ ไอ้นั้นได้นะฮะ <coughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู skill แปลงร่างกัน skill แปลงร่างอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันมี skill เดียวนะครับ มันเป็น skill เดียวแล้วก็เป็น skill ที่เขียนว่า N นะครับ เนี่ยแต่ว่าเราในช่วงที่เราอยู่ในเกจแปลงร่างเนี่ยเราสามารถเตะต่อยธรรมดาได้นะฮะ ถ้ายังไม่ได้ใช้ skill หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้กับพวกศัตรูที่มันบล็อกเก่งๆดูอะว่ามันว่ามันจะ ได้ไหม นี่ดู healing ไอ้ dummy ตัวนี้นะ ดูครับ ดูครับยังไงก็ตายนะครับผมแล้วตัวเราก็จะตายไปด้วย <laughs> นะฮะ คือ ต่อให้ศัตรูมันถึกขนาดไหนนะผมเมื่อเจอ skill นี้เข้าไปเนี่ยยังไงก็คือตายในทันทีนะครับผมสำหรับเอ่อ skill N skill แปลงร่างของกรนะนะ skill สองสามารถใช้ตรงไหนก็ได้นะผมใช้ในการหนีก็ได้ใช้ในการจับศัตรูก็ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ตัวละครพื้นๆสองตัวนะฮะแต่ว่าผมว่าแม่ง คนเล่นส่วนใหญ่ชอบใช้พวกไอ้ไอ้ตัวประมาณเนี้ยประมาณตัวพื้นฐานเลยอะนะครับเพราะว่า เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า skill ส่วนใหญ่อะมัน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 ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม โอเคตอนนี้คือเราเล่นเป็นกรก่อนนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมผมไม่ได้พูดผิดเห็นไหม คือแม่งมันใช้ลูฟี่ไว้คุณผู้ชมมันไม่ใช่ลูฟี่แบบ ลูฟี่แบบสองปีที่แล้วหรือร่างสเน็กแมนนะครับผมเป็นลูฟี่ร่างธรรมดาทั่วไปนะครับผม อืมกูขอร่วมวงด้วยดิ กระดาษใส่ โดนใครบอกวะอ๋อชิบหายตายห้าชิบ โอเคอันนี้เป็นแบบเอ่อสาม แข่งกันแบบสามทีมนะฮะมันจะดูงงๆนิดนึง เอ้าไอ้เหี้ยลืมไปพวกเดียวกันนี่ว่ะ
これで君の世界へ共に旅立てるぞ。
โอเคได้หนึ่งตัวฮะ
ディオ。私の肉体が基本だ。
ใครโดนตบหน้าไว้สัตว์
パンチは必ず一発だけだ。
ตัวละครใหม่ๆมันก็ skill มันก็จะเวอร์ไปตามลำดับนะครับผมแต่ว่าตัวละครที่แบบ ดั้งเดิมเนี่ยเห็นไหมอย่างลูฟี่อย่างเงี้ย มันยังมีคนใช้อยู่เลยแต่ว่าต้องบอกว่า skill แปลงร่างมันอะแม่งน่ากลัวนะครับผมยิ่งไอเกียร์สามเนี่ยเห็นไหม มีการต่อยหมัดยักษ์ไปแล้ว <coughs> ตัวละครพื้นๆนะแต่ว่าแม่งท่า skill มันถือว่ามันไม่พื้นเลยนะเพราะว่า ถ้าอยากจะได้คะแนน kill เยอะๆคะแนนแต้มเยอะๆเนี่ยลูฟี่ร่างแรกเนี่ยถือว่าแม่งเป็นทางเลือกแรกๆเลยสำหรับคนที่แม่งแบบ ลองเล่นนะครับผม อาซุนะซอสอาร์ตออนไลน์หอยรอด นิดนึงกูจะแปลงร่างได้แล้ว อ้าวยืนยืนยืนให้เขาต่อยทำไมแล้ว ยืนยืนยืนทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปัดแม่งเลยได้หนึ่งได้อีกหนึ่งคิวฮะ ได้แล้วมึงเซลกู ไหนใคร ใครทะลึ่ง มานี่ไอ้ลูฟี่ ตายห่าไปซะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยดำเป็นกอดำเป็นตอตะโกเลย โอเคต่อไปเรามาใช้ลูฟี่นะครับผม ตัวละครที่ดูพื้นๆแต่ว่าแม่งคนส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยถือว่าเล่นกันเยอะมากนะสำหรับลูฟี่ร่างแรกเนี่ยนะฮะ โอเค ได้เงินด้วยว่ะ เล่นแบบ free for all ฮะจะได้ไม่งงนะครับแล้วก็เลือกด่านที่มันแคบๆหน่อย ได้ที่ไหนวะ โอเคได้โคลอเซียมนะครับ <coughs> โอเค เลือกใครดี ตีใครก็ได้งั้นกูตีมึงแล้วกันไอเซล อ๋อไอ้เหี้ยเกมมึงค้างอะ คิวล่ามทะลึ่งละทะลึ่งแล้ว เห็นไหม ท่ามันดูพื้นๆคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทุกท่าที่ลูฟี่ใช้แม่ง damage แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม สำหรับคนที่แบบไม่มีตัวหรือเพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะผมเพราะผมบอกเลยว่าลูฟี่แม่งเป็นตัวละครที่แบบ ท่ามันเข้าใจง่ายอ่ะมันไม่มีท่าอะไรที่แบบยุ่งยากนะครับผม คิวไล่สัก อืมไอ้เหี้ยตายห่าเลยมีตัวมาแจมซะงั้น โอ้อยู่ไกลจังอะ เห็นไหม ผมไม่ได้พูดโกหกกับคุณผู้ชมครับแม่งคนส่วนใหญ่เล่นแต่ลูฟี่กันทั้งนั้นเลยแล้วมันเป็นตัวที่ละครที่แบบว่า ใครไอดีใครก็มีมันไม่ใช่ตัวละครที่ต้องเสียเงินเยอะนะครับผม ไอ้พวก skin เสื้อผ้าอะไรพวกนี้มันก็แบบสุ่มได้อะไรได้นะแล้วแต่ ว่าเสื้อผ้าที่ลูฟี่จะใส่มันจะเป็นแบบไหนนะฮะ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่อันดับสามนะยังฆ่าไม่ได้แต่ว่าได้คะแนน damage เยอะนะครับ อืมไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหเห็นไหม อยู่ในระยะหมัดนะคุณผู้ชมยังไงก็ตายนะครับผมแม่งคือแบบแม่งท่าแม่งเหี้ยมากอะ เหี้ยเอ้ยไม่ตายสันจิ อือแม่งเอ้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยอัตตาไอ้สัตว์โอ้ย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  โอ้โหเหี้ยเอ้ย มันฆ่ายากนะผมบอกเลยว่ามันมันจะหวังล้านเนี่ยยากเพราะว่าตัวตัวละครส่วนใหญ่แม่งก็ แบบ รู้มากอ่ะ คิวล่างมาเนี่ย โอ้ยลำแสงซีโร่ไอ้สัตว์ เซอร์มานี่มา โอ้ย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  อือ อือ มาดิ สู้ยากว่ะคุณผู้ชมครับแม่งตายไปห้าแล้วแม่งยังถือว่าเล่นยากอยู่เลยนะ โอ้ย อือ ได้สักตัวไหมวะ ไอ้เหี้ยตั้งเป็นอะไรกับกูมากกว่าวะ เออ ถ้าล็อกเก็ตเนี่ยแม่งถ้าแบบศัตรูคนที่เล่นใหม่ๆรู้มากเนี่ยคือแม่ง โดนจับล็อกเนี่ยคือมันกด F บล็อกไว้ก็ได้นะฮะเพราะว่าล็อกเก็ตมันมันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นมันแค่จับล็อกศัตรูให้ไปหาใกล้ๆได้นะฮะ นี่ไงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมามา รู้มากอะ อี เอ มึงรู้มากเหรอฮะ ฮะรู้มากเหรอมันไส้แปลงร่างแม่ง ดูครับ เจ็ดบาซูก้าได้แล้วอีกหนึ่งคิว นี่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 โอเคเห็นไหมได้มาแล้วสองคิวฮะ ยังไม่อยากใช้ตอนนี้นะ รอให้แม่งใกล้ๆแท็บหมดค่อยๆใช้ครับ อืมรู้มากเหรอฮะรู้มากเหรอ รู้รู้มากสัตว์ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มึงเก่งกันนักใช่ไหม <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมได้ไปสองคิวเลยนะเพราะว่า เหลืออดไอ้เหี้ย แม่งใช้หมัดยักษ์โจมตีเอ่อซันจิกับตัวอะไรไปเมื่อกี้ไม่รู้นะได้ไปสองคิวเลยนะฮะ จากเมื่อกี้ศูนย์ต่อห้านะครับผมไปกลายเป็นได้ หกต่อเจ็ดคิวแล้ว สัตว์เหลืออีกสิบสี่วิฮะใช้ให้คุ้มครับ อือ อืออีท่อน นี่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 เอมึง ตายไม่ตายอีกไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยโดนแย่งลานช็อต โอ้ได้ไปค่าเจ็ดตายเจ็ดนะฮะก็ถือว่าโอเคผลงานไม่ได้ดูน่าเกลียดมากนะครับ โอ้ได้เงินพอสมควรเลย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อการนำเสนอลูฟี่ เอ่อลูฟี่แรกนะครับผมลูฟี่ก่อน time skip แล้วก็ก่อนนะครับผม นะก็ต้องบอกว่าตัวละครสองตัวนี้มันเป็นตัวเอกทั้งทั้งคู่นะครับผมตัวเอกจากวันพีซแล้วก็ Hunter x Hunter นะครับผมแล้วก็ เป็นตัวละครที่ถือว่าไม่ต้องเสียตังค์ในการที่จะ ซื้อตัวละครนอกจากว่าของกรเนี่ยเสียอยู่ประมาณพันพันเดียวในเกมนะครับผมก็ถือว่า หาเงินเริ่มแรกมันไม่ยากหรอกนะครับผมแต่ว่า สำหรับลูฟี่เนี่ยผมรู้สึกว่าคนเล่นใน map ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นลูฟี่กันซะส่วนใหญ่แล้วเพราะว่า ถ้าส่วนใหญ่อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ <coughs> ทีเด็ดจริงๆของลูฟี่นี่ก็คือเกียร์สามนะฮะ คือเกียร์เกียร์สามหมัดยักษ์เนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าอยู่ในระยะที่แบบออกันเยอะๆแล้วลูฟี่ใช้เกียร์สามเนี่ยอาจจะมีตายกันแบบยกแก๊งเลยก็ได้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะหวังว่าจะชอบและสนุกกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับตัวละครตัวหน้า อืมสำหรับตัวละครตัวหน้าผม ผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีวะนะครับผมอาจจะ อาจจะไปลองใช้สำหรับผู้ใช้ Stand นะครับผมแต่ก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าข่าวนู้นเล่นคีระไปตัวเดียวนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นดูกันอีกทีว่าจะ work ไหมนะฮะ เอาเป็นใบ้ๆไปแล้วกันผม สำหรับตัวละครตัวหน้าผม ให้ตัวละครตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะสำหรับโจทาโร่นะครับผม เห็นเขาบอกว่าโจทาโร่นี่มีการ ทำ skill ใหม่นะครับผมก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเป็น skill แบบไหนนะฮะ แล้วก็อีกตัวละครตัวหนึ่งผมกำลังคิดอยู่นะครับผมผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งว่าจะเล่นตัวละครอะไรดีนะฮะ เพราะว่าตัวละครพวกสาย Fairy Tail ก็น่าสนใจนะ นะครับ โอเคไงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเป็นคลิปอะไรยังไงผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ